สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ วันนี้นะคะหนูนามาพร้อมกับรถคันนี้เลยค่ะ รถเก๋ง Toyota vios นะคะ 1.5E ปี 2016 ค่ะ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปชมนะคะ ว่ารถคันนี้ภายในและภายนอกเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ สลับกับสีของตัวรถนะคะ มีตาโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ล้อนะคะได้ล้อแม็กอลลอยจากโรงงานเลยนะคะ แม็กเป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ยางเป็นยางปี 19 นะคะ ใหม่ๆกันเลยนะคะ ยังสามารถใช้ได้อีกนานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายนอกรอบๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟออกแบบมาให้โค้งมนเข้ากับสรีระของรถนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คันนี้นะคะก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อหนูนาเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปชมภายในกันบ้างค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะนะคะออกแบบทรงสปอร์ตและตกแต่งด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ ให้ดูความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะ วิทยุระบบ CD AUX เสียบ USB ได้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ภายในไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ มีที่วางแก้วมาให้อยู่ตรงกลางนะคะ นั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะคะคันนี้แล้วมีระบบป้องกันเด็กตกให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เวลาเปิดนะคะ จะเปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ ต้องเปิดจากด้านนอกเพื่อความปลอดภัยให้บุตรหลานของท่านมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ อุปกรณ์ครบครันพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คานเป็นคานเดิมนะคะ บอกให้เห็นเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยขันน็อตแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตยังอยู่ที่เดิมนะคะ บ่งบอกให้เห็นเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเสนอขายอยู่ที่ราคา 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ และสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ เพียงติดต่อเข้ามาถามหนูนาโดยตรงได้ที่เบอร์ 0917614568 ค่ะ หรือเข้ามาพบหนูนาและดูรถจริงได้ที่เพชรยนต์สาขา 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูนาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ